สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มได้ง่ายและสะดวกมากขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์เหมือนมีมือถือหนึ่งเครื่องที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนเลยถึงแม้จะปิดมือถือปิดเน็ตปิดคอมไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อม หรือว่ากลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone สามารถช่วยตรงนี้ได้มากๆเลย ราคาเริ่มต้นแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็นตัว เอ็ม วี ไอ พี นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นถึง หนึ่ง เท่า แต่สเปคมันจะสูงกว่าแพ็คเริ่มต้นเกือบ สาม เท่าเลยตัว เอ็ม วี ไอ พี จะแพงนิดหน่อย แต่ใช้ดีกว่าและสบายกว่าแน่นอน ใครสนใจที่อยากจะดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดผ่านลิงก์ด้านล่างคลิปของผมได้เลย สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ผมขอแนะนำนี่เลย ร้านเจ๊น้ำการค้า เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอน มีแพ็กเกจหลากหลายให้เพื่อนๆเลือกเติม ไม่ว่าจะเป็นเกมไหนๆที่เพื่อนๆเล่นอยู่ รับรองว่าเติมถูกแน่นอน มีช่องทางการติดต่อที่ง่าย ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook หรือว่าทาง LINE แอดเลยก็ได้ เพื่อนๆสามารถทักเข้าไปสอบถามรายละเอียดได้เลย อย่าลืมนะครับ ใครที่อยากเติมเกมมือถือต้องร้านเจ๊น้ำการค้าเท่านั้น
เอาละครับผมสครับตอนนี้ฮะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel นะจ๊ะวันนี้เราก็มีอยู่ในเกม Wild Hammer นะครับ ซึ่งตัวเกม Wild Hammer เนี่ยจะเป็นเกมแนวให้เราเนี่ยตีอาวุธมาเรื่อยๆ แล้วเอาอาวุธที่เราตีเนี่ยไปผ่านด่านเรื่อยๆ มันจะเหมือนเกมเอ่อที่ผมเคยเล่นมันจะเหมือนเกมอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอนึกก่อน ผมเคยเล่นเกมแนวนี้อยู่หลายเกม ไอ้พวกที่มันตอนแรกอะเราเป็นหงอคงอะแล้วตีอาวุธมาเรื่อยๆ แล้วมันก็จะอัปเกรดตัวเราเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวผมเล่นให้ดูเลยแล้วกัน นี่กดตีอาวุธทีนึงมันก็จะตีไปใช่ไหมมันก็จะสุ่มอาวุธขึ้นมาให้ แล้วอาวุธที่เราได้มาใหม่กับอันเก่าที่เราใส่อยู่เขาก็จะมาวัดค่าพลังกันว่า ตัวไหนค่าพลังเยอะกว่า ถ้าอันใหม่ที่เราได้มาค่าพลังเยอะเยอะกว่าเนี่ยเราสามารถเอาแทนที่ใส่เข้าไปได้ หรือถ้ามันน้อยกว่าเราก็เอาขายเข้าไปได้ หรือเอาใส่คลังเข้าไปได้เลย อ่า อันนี้ที่เราได้มาเนี่ย ตอนนี้มันพลังเยอะกว่า ผมก็กดแทนที่ไปปุ๊บ เห็นไหมพลังโจมตีทั้งหมดเนี่ย พลังเราทั้งหมดเนี่ยเราก็จะบวกขึ้นมา เราก็ตีอาวุธไปเรื่อยๆครับ นี่ อันนี้น้อยกว่าเราก็ขายทิ้ง พอขายเราก็จะได้ตังค์ข้างบนนี้เห็นไหมเราสามารถเอาตังค์ตัวนี้เนี่ยมาอัปเกรดตัวละครของเราได้ให้มันเก่งขึ้นเรื่อยๆ เพื่อที่จะผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับผม นี่ อันนี้ดีกว่าแทนที่ไป ตีอีก อืม ไม่ดีแทนที่ เดี๋ยวให้ได้สักอันสองอันเนี่ย อ่า นี่นี่นี่บวกมาอีกสองพันหกอ่ะ ตรงด้านขวาเห็นไหม ตรงรูปนิ้วชี้ๆเนี่ย มันก็จะมีภารกิจให้เราทำ เราก็ทำตามของมันอ่ะ แล้วพอมันผ่านมันก็จะได้ของรางวัลมา ของรางวัลพวกนี้สามารถเอาไปอัปเกรดตัวละครได้เลย แล้วก็ตัวเกมนี้นะครับผม จะ เอ่อเขาเรียกอะไร เป็นการแข่งนะครับผมเข้ามาแข่งเก็บโทเค็นเพื่อที่จะไปแลกรางวัลเป็นเงินสดได้หรือว่าเป็นอ่าพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พวกโทรศัพท์ iPhone iPhone แบบนี้ได้หมดเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ซึ่งการเติมเงินในเกมนี้เนี่ยก็จะไม่ได้เติมผ่านตัวอ่า Google โดยตรงนะ ไม่ได้หักผ่านตัว Play Store นะครับผมจะต้องเข้าไปเติมในเว็บไซต์ของมัน ซึ่งทำไมถึงต้องเข้าไปเติมในเว็บไซต์ของมัน เพื่อที่จะเป็นการจัดอันดับในการเอาโทเค็นไปแลกของรางวัลได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมกดให้ดู อันนี้เห็นไหมตรงขวาเนี่ยเนี่ยศูนย์กิจกรรมตรงนี้กดเข้ามาปุ๊บทีหนึ่งมันก็จะมีเติมโทเค็นแพ็กเกจพิเศษ อุปกรณ์หายาก แล้วก็รางวัลจัดอันดับ เราสามารถ เข้าไปดูรายละเอียดพวกนี้ได้อ่าสมมุติว่าผมจะเติมโทเค็นใช่ไหมผมก็กดเข้ามาปุ๊บมันก็จะลิงก์เราเข้าไปที่เว็บไซต์ของเกมเพื่อที่จะเติมโทเค็นนะฮะนี่ทำไมเราต้องเติมผ่านตัวระบบเว็บของมันโดยตรงเลยเขาให้เหตุผลมาว่าป้องกันการ refund นะแล้วก็ เหมือนคะแนนที่เราเติมเข้าไปเนี่ยมันก็จะเอาไปสะสมกับของรางวัลคนในเกมเติมเยอะของรางวัลก็จะได้เพิ่มมากขึ้นนะผมเพราะว่าถ้าเกิดเติมผ่านตัว Play Store ตัว Google Play ใช่ไหม อ่ามันสามารถ refund ได้แล้วพอ refund ได้อะตัวเกมก็จะไม่ได้รายได้ตรงนั้นน่ะนึกออกไหมมันอ่าไอของรางวัลตัวนั้นมันก็จะคำนวณไม่ได้เออเขาก็เลยให้เติมผ่านตัวเว็บโดยตรงนะผมอ่ะเราก็สามารถเติมได้เติมได้ตั้งแต่สิบบาทเลยสิบบาทสามสิบห้าบาทห้าสิบบาทเจ็ดสิบบาทเห็นไหมสิบบาทได้กี่โทเค็น เขาบอกว่าหนึ่งบาทเท่ากับหนึ่งโทเค็นอ่าตรงตรงตัวเลยหนึ่งบาทเท่ากับหนึ่งโทเค็นถ้ากดดำเนินการชำระมันก็จะมี คิว อาร์ code มาให้เรานะฮะผมอ่ะประมาณนี้วิธีการเติมเงินนะจ๊ะ อ่ะพอเราเติมโทเค็นได้แล้วเนี่ยอ่าเราสามารถเอาไปซื้ออะไรได้บ้างเรากดเข้ามาที่แพ็กเกจพิเศษตรงนี้ปึ๊บกดเข้ามามันก็จะลิงก์เราเข้ามาที่ร้านค้าในเกมผมนี่เราก็มาดูว่ามันมีแพ็คอะไรบ้างในเกมเนี่ยอันนี้อันนี้เขาก็จะบอกว่าได้รับตั๋วท้าทายแปดสิบตั๋วแล้วก็เหรียญทองอีกอ่า สี่หมื่นห้าพัน นะครับผมตอนนี้ใช้เจ็ดสิบเก้าโทเค็นในการซื้อนะฮะอ่าแล้วถ้าเราซื้อโทเค็นมาเรียบร้อยแล้วเห็นไหมตอนนี้ผมมีศูนย์ผมยังไม่ซื้อถ้าเราซื้อโทเค็นมาเรียบร้อยแล้วเราสามารถกดอ่าซื้อได้เลยนี่อ่ะอันนี้อ่าสามสิบเก้าโทเค็นก็ได้ของตามนี้อันนี้สิบเก้าโทเค็นเก้าโทเค็นยังมีเออเก้าบาทแพ็กเกจเก้าบาทได้ตั๋วท้าทายสิบตั๋ว หรือจะเป็นแพ็กเกจแบบแพงๆเลยสองร้อยห้าสิบเก้าบาทนี่ได้กางเกงเลเวลร้อย เฮ้ย มันดูค่า status ได้ไหมดูไม่ได้ว่ะกางเกงเลเวลร้อยชุดเกราะเลเวลร้อยรองเท้าหมวกแหวนเลเวลร้อย หรือ อ่ะถ้าแบบสองร้อยห้าสิบเก้าบาทนี่แพงไปก็หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนี่ได้ของเลเวลแปดสิบทั้งเซ็ต หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็มีนะฮะมีหลายแพ็กเกจให้เลือกอู้อาวุธเลเวลหนึ่งร้อยสิบเลยเหรอเติมหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทอืมอ่ะของทุกอย่างที่เราซื้อเนี่ยจากไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจพิเศษนะผมหรือว่าอ่าอุปกรณ์หายากอะไรพวกเนี้ยมันก็จะส่งเข้าไปในจดหมายในเกมนะผมถ้าเราซื้อเสร็จแล้วเนี่ยมันจะส่งเข้ามาจดหมายในเกมแล้วก็มากดรับก่อนนะอ่ะอีกอันนึงก็คืออุปกรณ์หายากอันนี้จะเป็นระบบกาชาในเกมนี้เดี๋ยวเรากดเข้าไปดูว่าตัวกาชาเกมนี้มีอะไรบ้าง นี่เห็นไหม หนึ่งกล่องกาชาเนี่ยใช้ห้าโทเค็นในการสุ่มนะผม แล้วก็อะไรเนี่ย un unlock หนึ่งบล็อก unlock หนึ่งบล็อก อ๋อ ก็คือใช้ห้าโทเค็นนั่นแหละในการซื้ออ่ะแต่ผมไม่มีเห็นไหมอืมห้าบาท กล่องละห้าบาท เออ กล่องโทเค็นราคาน่ารัก ราคาห้าบาท แล้วเขาจะบอกว่ากาชา rate มีอะไรได้บ้าง rate การได้ทองนี่สูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือยังไงเนี่ย ทองแน่นอน <laughs> ทอง ห้าพัน อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นทอง หมื่นห้าพัน เพชร หนึ่งร้อย แร่หนึ่งร้อย นู่นนั่นนี่ ผลไม้ม่วง ผลไม้ส้ม ผลไม้ฟ้า ผลไม้แดง แร่ แล้วก็มีเพชร โอกาสออกนี่ สองเปอร์เซ็นต์ แต่ได้ หนึ่งพัน เพชรนะ อ่า ต่างจากอันแรกที่โอกาสออก สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ได้ ร้อย เพชร แล้วก็จะมี หกเปอร์เซ็นต์ ได้ ห้าร้อย เพชรเนี่ยก็จะได้ตามลำดับกันไป แล้วก็จะมีกาชาที่แบบเทพๆด้วยของเลเวลร้อยที่เราต้องเติม สองร้อย กว่าบาทนะนะ สองร้อยห้าสิบเก้า บาทใช่ไหมเมื่อกี้ได้ของเลเวลร้อยอืม แต่ว่าอันนี้เราสามารถเติมแค่ห้าบาทได้แล้วลุ้นรับด้วย แต่นั้นคือเติมแล้วมันการันตีได้เลยไง แต่นี่คือเราต้องมาสุ่มอีกทีหนึ่งนะครับผม เห็นไหมโอ้มีของเทพๆให้เยอะเลย อืมโอ้ของเลเวลสองร้อยก็มีครับ อืม แต่โอกาสออกเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ นะ อืม ไม่รู้จะออกได้หรือเปล่า โอกาสน้อยมาก History อ่าอันนี้พวกนี้ก็คือดูประวัติในการสุ่มของเรา คือกล่องห้าบาทอ่ะ เฮ้ย แต่ถ้าเราซื้อแบบห้า ห้าบล็อกยี่สิบห้ากล่อง ก็ ก็ อ๋อ ไม่มีลดหรอ นึกว่าจะมีลด นึกว่าจะมีแบบลดราคาซื้อห้าบล็อกแล้วถูกกว่า อ่า ก็ประมาณนี้ อืม สำหรับกาชาในเกมนี้นะครับผม อ่ะ หลังจากนั้นที่ผมพูดถึงเรื่องการเติมโทเค็นแพ็กเกจพิเศษอุปกรณ์หายากพวกนี้แล้วใช่ไหม อย่างที่ผมเกริ่นไปในตอนแรกว่าที่เกมนี้ต้องเข้าไปเติมในเว็บไซต์ เพราะว่าตัว อ่า ที่เราเติมเข้าไปเนี่ยเขาจะเอาไปรวม รวมยอดกลายเป็นของรางวัลภายในเกมนะครับผม มันจะมีรางวัลการจัดอันดับตรงนี้ เดี๋ยวเรากดเข้ามาดู เขาก็จะพาลิงก์เข้ามาเว็บไซต์อีกครั้งหนึ่ง นี่เห็นไหม เขาก็จะมาบอกว่าเนี่ยโพเดียมเนี่ยตอนนี้อันดับหนึ่งคือเกม MyZ เนี่ยอยู่ที่หกร้อยยี่สิบแปด โทเค็น ตอนนี้อันดับหนึ่งเนี่ยได้หกร้อยยี่สิบแปด โทเค็น เท่ากับหกร้อยยี่สิบแปด บาทเหรอ อืม แล้วก็ถ้าเราเก็บอันดับได้ สมมติว่าเราคิดว่าแบบโอ้พวกนี้เขาต้องเติมเยอะแน่เลย เพราะเขาได้อันดับหนึ่งอะไรเงี้ย แต่ถ้าเราไม่อยากเติมเยอะ แต่เราเติมไม่เยอะ เรากลัวเราไม่ติดอันดับ มันก็ยังมีอันดับที่สี่ถึงหนึ่งร้อย ก็จะได้สุ่ม ห้าสิบสอง โทเค็น ห้าสิบสองจุดสามเก้า โทเค็น สุ่มแจกนะ แล้วอันดับหนึ่งร้อยหนึ่งถึงสามร้อยก็ได้สุ่มแจกอีก ห้าสิบสองจุดสามเก้า โทเค็นเนี่ย อันดับสามร้อย ก็คือจะได้ของรางวัลกันทั่วหน้าไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้นะครับผม อืม แล้วก็อันดับที่จัดเนี่ยมันจะจัดตามด่านที่เราไปถึงได้นะ เห็นไหมจะเห็นว่าอันดับหนึ่งเนี่ยจะไปถึงด่านที่สองร้อยเจ็ดเลยนะครับผม อันดับสองด่านที่แปดสิบ อันดับสามด่านที่ห้าสิบเอ็ด แล้วก็เลื่อนลงมาตามลำดับนะฮะ นี่เซิร์ฟเวอร์หนึ่งเซิร์ฟเวอร์หนึ่ง ตอนนี้น่าจะมีแค่หนึ่งเซิร์ฟเวอร์นะ หลังจากที่ผมลองเล่นดูเนี่ย น่าจะยังมีแค่หนึ่งเซิร์ฟเวอร์อยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่าว่าตอนนี้ผมถึงด่านที่ไหนเขาถึงสองร้อยด่านสองร้อยใช่ไหมเมื่อกี้อันดับหนึ่งด่านสองร้อยมันดูตรงไหนวะเนี่ยผมด่านที่เท่าไหร่เนี่ย เออเดี๋ยวนะ อ๋ออ๋อเดี๋ยวนะ มัน นี่นี่นี่ผจญภัยตรงนี้นี่ฮะมุมขวามุมขวากดผจญภัยตอนนี้ผมด่าน สามเหรอไม่ใช่สามขีดสี่สามขีดสี่คือด่านอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะ นี่เราก็มาตีอุปกรณ์พวกนี้ครับตีตีอุปกรณ์พวกนี้ไปเรื่อยๆเพื่อที่จะอัพให้ตัวเราเก่งขึ้นแหละเอาง่ายให้ตัวเราเก่งขึ้นแล้วก็ไปผ่านด่านพวกนี้นี่ผ่านด่านพวกนี้ ผ่านด่านไปเรื่อยๆยิ่งด่านสูงๆขึ้นเนี่ยเราก็จะติดอันดับที่สูงขึ้นนะผมมีสนามประลองมีศึกชิงสมบัติด้วยนะฮะสนามประลองก็มีนะเราสามารถเลือกได้ว่าจะประลองกับใครโอ้คนที่ที่หนึ่งเนี่ยค่าพลังเขา เอ้ยไม่ใช่ค่าพลังน่าจะเป็นแต้มแต้มของสนามประลองอ่ะสามพันหนึ่งร้อยกว่าแต้มเราลองหาสู้กับใครสักคนดูไหม เอ่ออันดับท้าทายกดท้าทายเลยนี่ โอ้เขาเลเวลเท่าไหร่เลเวลสี่สิบสี่ เลเวลอ่ะเลเวลสี่สิบสี่ผมน่าจะสู้ได้ อ๋อผมไม่มีตั๋วท้าทายโอเคไม่เป็นไร อ่ะลองให้ไม่ได้อ่ะแล้วก็ทุบไปอย่างเงี้ยเกมมันจะเป็นแนวๆนี้แหละผมว่าหลายคนน่าจะเคยเล่นแล้วเกมแนวเนี้ยเพราะว่าเห็นออกมีหลาย เห็นออกมานะมีหลายเกมอยู่นะครับผมเกมแนวๆเนี้ยที่แบบตีบวกอาวุธไปเรื่อยๆอ่ะแล้วก็สุ่มอาวุธไปเรื่อยๆ แล้วก็ไอ้เงินข้างบนเนี่ยเงินข้างบนเนี่ยตัวเนี้ยเห็นไหมมันสามารถเอามาอัพตัวละครได้เอ้ยแล้วก็มีของฟรีแจกด้วยเหรอ ของฟรีแจกอืมสามารถเอามาอัพตัวละครเพื่อเพิ่มโอกาสในการสุ่มของเทพๆได้นะครับนี่กดอัปเกรดตรงนี้เห็นปะเขาจะบอกว่าตอนเนี้ยระดับผมเนี่ยอยู่ที่ระดับห้าโอกาสที่ผมจะสุ่มได้ของทั่วไปเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าผมอัพไปเป็นระดับหกเนี่ยโอกาสที่ผมจะสุ่มได้ของทั่วไปเนี่ยก็จะเหลือ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โอกาสที่ได้ของดีๆนี่ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตาม ระดับที่เราเพิ่มขึ้นไปนะครับผมนี่ เร่งความเร็วปุ๊บนี่ผมระดับหกแล้วถ้าผมจะสุ่มได้ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับคือของระดับที่ต่ำที่สุด อืมแล้วยิ่งเราอัพระดับสูงๆเนี่ยโอกาสที่ออกของสูงๆก็จะมีเพิ่มนะฮะคือตอนนี้ผมอยู่ระดับหกเนี่ยไม่สามารถหาของระดับเทพนิยายหรือว่าสวรรค์ลงทันทำลายล้างโลกของพวกเนี้ย ผมยังไม่มีเปอร์เซ็นต์ในการออกของพวกนี้ผมต้องอัพเกรดตัวละครของผมให้ไปถึงเลเวลสูงๆก่อนนะครับผมเนี่ยตอนนี้ผมอัพมาแล้วหนึ่งขั้นมันตีทีเยอะๆไม่ได้หรอเหมือนจะมีอ่า ไอเกมที่ผมเคยเล่นบางทีมันตีแบบตีตีทีห้าครั้งทีเดียวอะไรเงี้ยไม่มีว่ะอ่ะแต่เราก็ต้องตีไปทีละครั้งแบบนี้แหละขายก็จะประมาณนี้ครับสำหรับเกม Wild Hammer นะครับผมซึ่งเป็นเกมที่สามารถเข้ามาเล่นได้ฟรีๆนะครับผมส่วนถ้าใครเนี่ยขยันเล่นหน่อยและติดอันดับหน่อยก็จะได้โทเค็นในการเอาไปแลกของรางวัลเอ้ยผมลืมให้ดูของรางวัลเดี๋ยวผมเปิดของรางวัลให้ดูว่ามันมีของรางวัลอะไรบ้างอันนี้เนี่ยเป็นแค่รางวัลการจัดอันดับหมายถึงว่าถ้าเราติดอันดับแล้วเนี่ยเราก็จะได้โทเค็นมาแล้วใช่ไหมเนี่ยอย่างอันดับหนึ่งเขาได้มาหกร้อยยี่สิบแปดโทเค็นแต่ว่า โทเค็นหรือของรางวัลที่ได้มันจะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆคือตอนนี้มันยังได้เท่านี้อยู่ก็เดี๋ยวมันจะมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะนี่เดี๋ยวมันกดมาดูของรางวัลในเกมอ่าของรางวัล นี่เห็นไหมของรางวัลก็มี iPhone สิบเจ็ด Pro นะครับผมมี iPhone สิบเจ็ด ธรรมดา มีอ่า Xiaomi สิบห้า ที Pro นะครับผม มี AirPods Pro สาม นี่มี Xiaomi ที วี เอ สามสิบสอง นะครับ มี Realme Watch ห้า Active มีบัตรเติมเงินสดนะฮะ True Money หนึ่งพัน บาท ห้าร้อย บาท สามร้อย บาท หนึ่งร้อย บาท แล้วก็ ห้าร้อย เอ้ย ห้าสิบ บาท ซึ่งผมว่าไอ้ไอ้ที่ติดอันดับอ่ะ สี่ถึงหนึ่งร้อย แล้วก็อะไรอ่ะ หนึ่งร้อยหนึ่งถึงสามร้อย อะไรพวกเนี้ย ที่ได้ ห้าสิบสาม กว่าโทเค็นอ่ะ ผมว่า หนึ่งโทเค็นมันเท่ากับ หนึ่ง บาทใช่ไหม ถ้าเราแค่ติดอันดับแบบอันดับพวก สี่ถึงหนึ่งร้อย อะไรเงี้ย ไม่ต้องติดอันดับ top top ห้า top หก อะไรเงี้ย อันดับ สองสามร้อย เนี่ย ก็ยังมีโอกาสได้รับอ่าบัตรเงินสด True Money เลยนะ เห็นไหม สมมติว่าเราติดอันดับแบบเนี้ยสักสองซีซั่นที่เขาตัดตัดคะแนนน่ะ เราก็แบบอาจจะได้สักร้อยแต้มอะไรเงี้ย ก็เอามาแลกบัตรเงินสด True Money ได้ โอ้ค่อนข้างที่จะ น่าเล่นเลยแหละนะฮะ อ่ะก็ประมาณนี้สำหรับเกม Wild Hammer นะครับผมเนี่ย ตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะลองเล่นไปให้มันติดอันดงอันดับมาแหละ แล้วเดี๋ยวมาทำคลิปให้ดูอีกทีนึงเผื่อผมเล่นไปแล้วแบบติดอันดับดีๆ แล้วได้รางวัลเป็นโทเค็นมาไปแลกบัตรเงินสด True Money แล้วเดี๋ยวลองแลกให้ดูถ้าเกิดได้นะ เดี๋ยวจะลองเล่นไปก่อน ถ้าไม่ได้มันก็เป็นเกมที่เล่นสนุกสนุกนะครับผมอืมสายฟรีก็ได้ หรือจะเป็นสายเติมสายสุลต่านที่อยากจะติดอันดับ อยากจะมีชื่อขึ้นเป็นอันดับที่หนึ่งของเกมอะไรเงี้ยก็แล้วแต่เลยนะฮะ อันนี้แล้วแต่สไตล์ของใครจะเล่นเลยตอนนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะ กด subscribe ติดตามรับชมวิดีโอใหม่ๆของ channel เราถึงผมต้องลาไปก่อนแล้วจะไว้เจอกันใหม่นะครับผม บ๊ายบาย